นะครับทุกคนแต่ว่าไม่ทันขึ้นแค่นั้นเอง ขอบคุณครับ กลับดึกมากลูก ครับ ผมยังรู้เลยนะครับว่ามันดึก เข้าเจ๊เถอะเดี๋ยวตกอีก ยังไม่ได้เช็คอินเลยฮะ กำลังลุ้นตอนนี้คือผมใช้วิธีแบบลุ้นไงทุกคนลุ้นแบบว่า ผมจะคือมันมี flight ต่อไป flight ต่อไปเนี่ยเป็น flight สองทุ่ม สองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มห้าสิบ สองทุ่มห้าสิบ แล้วตอนนี้ผมกำลังลุ้นอยู่นะครับว่าผมจะได้ขึ้นเครื่อง flight นี้หรือเปล่าถ้าผมขึ้นเครื่อง flight นี้ไม่ทันผมก็ต้อง สามทุ่มนะฮะ เอาดิ ตื่นเต้นดีออกก็มาดิครับ แต่ว่า กลัวเสียตังค์เพิ่ม ขอบคุณครับ นี่รอเลยใช่ไหมได้ครับผมรอเลยฮะ ขอให้ทันนะครับขอบคุณครับ เงินมันเหลือเนาะ ทำมาเป็นพูดเหมือนตัวเองมีตังค์นั่นแหละโห ขอให้ได้ขึ้นไวนะลูกขอบคุณครับเดินทางปลอดภัย ครับ ต้องเดินเข้าไปอีก แล้วก็ food shop น่าจะปิดละ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินอุ้ยไกลเลยทุกคน ผมไม่ค่อย ขึ้นสุวรรณภูมิ ไม่เคยมาสุวรรณภูมิมาก่อนแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นยังไง แต่ดอนเมืองผมคิดว่ามันง่ายกว่าแต่ว่าสุวรรณภูมินี่คือแบบว่า กว้างมากๆได้หรือยังครับนี่นะแม่ สั่งได้แล้วนะแม่นะ ได้แล้ว ถึงนู่นประมาณสัก เท่าไหร่วะ <laughs> จำไม่ได้อะเดี๋ยวขออ่านไฟ สัก 3-4 ทุ่ม สามทุ่มเกือบ สามทุ่มฮะประมาณสามทุ่มกว่า สามทุ่มกว่าๆ เพิ่งเข้ามาต่างไปไหนลูกตอนนี้นะครับผมก็ กำลังที่จะกลับนะฮะกลับเชียงใหม่นะครับ ไปอยู่บ้านแค่ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมก็จะ จบไลฟ์แค่นี้แล้วนะฮะ สุดยอดไปเลยทุกคนสนุกมากๆวันนี้แบบลุ้นตั้งแต่ออกจากห้องมาแล้วอ่ะแบบไอ้เหี้ยไม่ทันแน่ๆไม่ทันแน่ๆโอ้โหตกเครื่องอีกแบบโอ้ตายละ สามทุ่มแน่ๆโชคดียัง สองทุ่ม สองทุ่มนะครับผมได้ไฟล์ สองทุ่มนะครับถึงที่นู่นประมาณ สามทุ่มนะครับ สามทุ่มกว่าๆนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปก่อนนะครับทุกคน ขอบคุณทุก